ประวัติเมืองนครชุม มีตำนานเรื่องเล่าว่า ณ ที่บ้านหลานนายขาว และบ้านหลานนายเมือง แห่งเมืองนครชุม วันหนึ่งพระนางเสืองชายาเทวี ของพ่อขุนบางกลางท่าวหรือขุนกังหาว ซึ่งตั้งพระครรภ์อ่อนๆให้เกิดอาการแพ้ท้อง อยากกินลาบเก้งเป็นกำลัง ขุนกังหาวจึงให้น้องชายคือขุนหารห้าวไปล่าเนื้อเก้ง ขุนหารห้าวจึงนำปืนแขนงไฟ ขึ้นเขาไปล่าเนื้อเก้ง จึงไปพบกับถ้ำหมื่นบ่อทอง คิดว่าจะแวะพักร้อนสักครู่ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นในถ้ำมีแอ่งน้ำบ่อทอง ด้วยความหิวจึงได้กินและอาบน้ำบ่อทองนั้นและม้อยหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาผิวพรรณของตนได้กลายเป็นสีทอง จึงรีบกลับเข้าเมือง ทหารที่รักษายามประตูเมืองอยู่จะไม่ได้ก็ไม่ยอมให้เข้าเมือง ฝ่ายขุนหารห้าวได้เอาปืนแขนงไฟ ยื่นให้ทหารยามดู จึงเข้าเมืองได้ เมื่อขุนหารห้าวได้เข้าเมืองแล้ว จึงนำความไปเล่าให้พี่ชายฟังโดยละเอียด เมื่อขุนกังหาวได้ฟังก็แปลกใจมาก ที่เห็นน้องชายมีผิวสวยตัวเป็นสีทอง ก็นึกอยากได้ตัวเป็นสีทองบ้าง รุ่งขึ้นจึงให้น้องชายพาไปที่ถ้ำหมื่นบ่อทอง หวังจะได้กินอาบน้ำบ่อทองที่ถ้ำนั้นบ้าง แต่ครั้นไปถึงแล้วก็เที่ยวหาเท่าไรก็หาไม่พบ ฝ่ายพี่ชายก็ตัดพ้อต่อว่าน้องชายต่างๆนานา หาว่าน้องชายปิดบังความจริง หาว่าน้องชายคิดกบฏจะแย่งความเป็นใหญ่ ฝ่ายขุนหารห้าวน้องชายเสียใจมาก จึงหนีเข้าป่าไป จึงสูบฝิ่นแล้วตรอมใจตาย อีกตำนานหนึ่งมีเรื่องเล่าว่า ท้าวก่ำกาดำ เจ้าเมืองอุดร อยากได้ลูกชายเศรษฐีพ่อค้าแขก ชาวเปอร์เซียเป็นลูกเขย จึงส่งกองทหารแม่ทัพ ส่งทหารนายกองคนรักขององค์หญิงเจ้านาง ให้มาช่วยสร้างค่ายพลซุ่มออกรบ ของขุนหารห้าว ทหารนายกองคนอุดรนี้ทำการสายลับติดต่อซื้อขายข่าวสาร อาวุธสินค้าจากพ่อค้าและทหารพม่า แต่กลับถูกให้ร้ายว่าเป็นสายลับกบฏ จากทหารองครักษ์รองแม่ทัพของขุนหารห้าว เพราะอิจฉาหึงหวงในหญิงสาวคนหนึ่ง จึงมีคำสั่งตัดสินลำเอียงผิดๆให้เนรเทศไล่ทหารนายกองคนอุดรออกไป ด้วยความโกรธจึงแอบแจ้งพิกัด ที่ตั้งค่ายลับพลซุ่มให้ศัตรูได้รู้ ขุนหารห้าวและกองกำลังพลซุ่มจึงถูกปิดล้อม โดนจู่โจมสังหารแบบไม่ทันตั้งตัว ฝ่ายขุนกังหาวพี่ชายถึงกับสลดใจมาก ที่ตนเป็นต้นเหตุให้น้องชายสวรรคต จึงสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุไว้ เรียกที่นั้นว่าศาลเพียงตาท่าศาลเจดีย์อนุสรณ์ที่ริมแม่น้ำปัจจุบันบริเวณนี้คือศาลเจดีย์ริมแม่น้ำหลังหมู่บ้านนาเมือง ซึ่งเป็นเขตที่ดินของชาวบ้าน ต่อมาถูกแม่น้ำกัดเซาะเปลี่ยนทิศทางสายน้ำ ชาวบ้านจึงย้ายศาลเจดีย์อนุสรณ์ไปไว้ที่เนินทุ่งฟองแดง ปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งสถานีอนามัยนครชุม ต่อมาได้ย้ายศาลเจดีย์อนุสรณ์มาไว้ที่หน้าสถานีตำรวจนครชุม ชาวบ้านเรียกว่าศาลปู่หลวงนครชุมขุนหารห้าว นับตั้งแต่ขุนหารห้าวน้องชายได้จบชีวิตลง ขุนกังหาวพี่ชายได้โอรสสองพระองค์ องค์ใหญ่มีพระนามว่าขุนบานเมือง องค์เล็กมีพระนามว่าขุนหมื่นอร่ามกำแหง ขุนกังหาวจึงเปลี่ยนพระนามเป็นขุนกังท่าว ได้ย้ายเมืองมาตั้งอยู่ที่เมืองนครวังกวาง ปัจจุบันคือวัดกลางต่อมาได้เปลี่ยนชื่อตน และชื่อเมืองว่าขุนบางกลางท่าว เจ้าเมืองนครบางยางปัจจุบันคือนครไทย ต่อมาขุนกังหาว ได้เดินทางไปผูกมิตรรวมพลกับพระเจ้าลุงผู้เป็นเจ้าเมืองราช แขวงเพชรบูรณ์ มีพระนามว่าขุนผาเมือง มีพระชายานามว่านางสิงขรเทวี ผู้เป็นบุตรีของพระยาขอมซึ่งปกครองกรุงสุโขทัยอยู่ในขณะนั้น เมื่อขุนบานเมืองโอรสเติบโตเป็นทหารพร้อมรบ รวมสองกองทัพของขุนบานเมืองโอรสผู้เป็นหลาน และขุนผาเมืองผู้เป็นลุง สองพ่อขุนจัดทัพเรียบร้อยแล้วก็ยกขบวนเดินทัพ ไปทำศึกตีเมืองพระยาของกรุงสุโขทัย ส่วนโอรสองค์เล็กคือขุนหมื่นอร่ามกำแหง พร้อมด้วยขุนจงอาสาพรานทองแดงและพลพรรคไปทำดินปืนดินประสิวกองช้างกองม้า ยาและเสบียงต่างๆที่ทุ่งพระ เมืองคอนสารชัยภูมิ ขบวนกองทัพได้เดินทางผ่านทุ่งช้าการหรือชาตรการ ทุ่งยั้ง ทุ่งลับแล เข้าโจมตีทำศึกรบกับพระยาของกรุงสุโขทัย ในว่ากองทัพขุนผาเมืองได้ตั้งค่ายเป็นกองทัพสำรองกองหนุนอยู่ที่ทุ่งช้าการ ในการทำศึกรบครั้งนั้นขุนผาเมืองเป็นเพียงแต่กองหนุนสำรองเท่านั้นมิได้เป็นทัพหน้าแต่อย่างใดเพราะสงสารพ่อตา ผู้คนจึงเรียกพลทัพนี้ว่ากองทัพช้าการ เมื่อยึดกรุงสุโขทัยได้แล้ว ขุนกังหาวจึงสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ประเพณีวันลอยกระทง คือวันที่ออกรบ ชนะศึกสงครามต่อพระยาขอม สามารถยึดกรุงสุโขทัยกลับคืนมาได้ และประกาศอิสระภาพความเป็นไทย พระนางเสืองชายาเทวี ได้กำหนดวันชนะศึกและสถาปนากรุงสุโขทัย แห่งราชวงศ์พระร่วงเจ้า ในวันครบรอบของทุกปีจัดให้มีงานสมโภชมโหรสพ การแสดงศิลปะนาฏศิลป์ฟ้อนรำระบำรื่นเริง มีการแข่งกีฬาพื้นบ้าน มีการเล่นประกวดเรือไฟประกวดกระทงสวยงาม มีจำหน่ายให้บูชากระทงเพื่อนำปัจจัยไปบูรณะซ่อมวัดวาอาราม เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าปางลอยถาดเสี่ยงทาย